นี่
International
แบงค์ห้าร้อยนะ
นี่
แล้วก็มี modern technique เข้ามาผสม
เป็น modern
มีอยู่ห้าใบ
คนเป็นอีสาน
เป็นอีสานแล้วก็มีกลิ่นอายเหนือ
แบงค์ห้าร้อยสมเด็จย่า
เป็นทั้งอีสานและเหนือคืออีสาน
เหมือนอีสานเหนือเนาะ
ใช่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 มันขับรถมาจากอีสานดีๆแล้วหลง
สมเด็จย่าเก้าสิบปี
เลี้ยวอ่ะ
หลง เหนือไปเลย
นี่สมเด็จย่าเก้าสิบพรรษานี่
เออ
เลยอ่ะประมาณเลย
ไม่ใช่ขับแล้วเลยไปเลย
ห้าร้อยบาทนะ มีอยู่ห้าใบนะ
แต่จริงๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงคืออีสานแล้วก็เหนือด้วย
ไม่รู้ว่าเมียขโมยไปใช้ไหมวะ
สองอย่าง แต่ร้านนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะว่าได้มิชลินด้วยใช่ไหมเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ ได้ Bib Gourmand สองปีปีหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็สองศูนย์สองศูนย์
ใบห้าร้อยนะ
ใช่ได้สองปีเลยสองปีซ้อนเลย
สองสองเจ็ดเก้าถึงสองห้าสองสามห้าสองนี่
มิชลินก็คือมองนะครับ
นี่แบงค์ห้าร้อยนี่รุ่นหนึ่ง
เอาเนื้อไปเชียงราย
อันนี้รุ่น
เป็นเนื้ออะไรนะ
ธรรมดานะ
เนื้อไทยวากิวค่ะเลี้ยงที่นี่อีสานเนื้ออันนี้จะเป็นมาจากสุรินทร์
รุ่นใช้กันเนี่ยแหละแต่ผมเก็บไว้ไง
มาจากสุรินทร์เลี้ยงที่อีสาน
มันเก่าแล้ว
อาหารทั้งหมดของเราใช้วัตถุดิบไทยทั้งหมดเน้นไปทางภาคอีสาน
นี่ข้างหลังเป็นพระปรางสามยอดนะ
หนูเป็นคนจังหวัดอะไร
ลพบุรี
กรุงเทพค่ะ
ห้าร้อยบาท ใบเดียวอ่ะ
นี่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 เห็นไหม
รุ่นนี้มีสามใบนะ
มันบ้านเลยใช่ไหมนะ
ใช่
มันบ้านโบราณ
อยู่มาตั้งแต่เด็ก
เอออยู่มาตั้งแต่เด็กเลย
นี่แบงค์ห้าบาทเนี่ย
ลงรถมาทำเป็นร้าน
เอาลงรถมาทำเป็นร้านอาหาร
มีสามใบ
น่ารักมาก
วันนี้วันที่สอง
นี่ ที่บ้านก็ไม่มีที่จอดรถแล้ว
เมษายนสองห้าหกสาม
อ่ะเริ่มจาก
หัวน้ำปลาอย่างดี
น้ำ ต้ม
ค่ะ
ด้วยนะครับอาจจะว่าใช้น้ำปลากับน้ำสะอาดพอๆกันไหม
นี่อันนี้ร้อยเยน
ไม่ค่ะใส่น้ำปลา หนึ่งส่วนต่อน้ำประมาณ
เฮ้ยพันเยนนี่ว่ะแบงค์ญี่ปุ่นนะ
อีกสามส่วน
นี่นะฮะแล้วก็เอาเนื้อที่พูดเนี่ยใส่ลงไปแล้วทิ้งไว้กี่ชั่วโมง
นี่
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงทิ้งไว้อย่างนั้นเลยนะท่านผู้ชม
พันเยนนะ
แล้วหลังจากสามชั่วโมงแล้วจึงเอาเนื้อหน้ามาแขวนแบบนี้ท่านผู้ชม
นี่มีใบเดียว
แล้ว เสร็จแล้วย่างเสร็จก็เอามาทุบอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เรานึกว่าเสร็จไม่เสร็จท่านผู้ชมคราวนี้มาทำเขาเรียกว่าน้ำพริกข่า
แบงค์ร้อยนะ
ค่ะ
ใส่อะไรบ้าง
มีใบเดียวสนออุนางกูล
ใส่ เกลือใส่พริกแห้งใส่ข่า
นี่วัดพระแก้ว
เกลือนะครับมีเกลือมีพริกแห้งมีข่า
นี่เป็นรูปในหลวงธรรมดา
นะครับแล้วก็ตำนี่นี่
มีอยู่ใบเดียวนะ
เหมือน มันเหมือนมีลูกแผ่นด้วยวะไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะเออเพราะนั่นมันเหนือนะ
แบงค์ร้อย
เออเหนือไปอยู่จิ้มตุ๊กคืออะไรอ่ะ
จิ้นคือชิ้นเนื้อตุ๊บคือทุบ
อ๋อตุ๊ก
เนื้อทุบ
อ๋อ
นี่
อ๋อ
ดอนเจดีนะ
อะไรอะไรอะไร
ก็ได้ไงพูดแบบ
เขาพูดถูกแล้ว
นี่ แบงค์ร้อยนะมีสองใบ
ใช่ เลยเขาพูดอย่างนี้จิ้มตุ๊กจิ้มตุ๊กใช่ใช่แต่ ผมว่าเมนู
รุ่นนี้มีใบหนึ่งนี่
เมนูนี้มันน่าจะจบตั้งแต่ยังไม่มีน้ำพริกก็ได้นะสำหรับบางคน
ข้างหลัง
อันนี้คือกินไงข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกแล้วก็เนื้อหรือว่าเอาเนื้อจิ้มน้ำพริกแล้วกิน
เป็นพระราชินีนะเห็นไหม
ข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกแล้วก็
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
นี่ข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกนะแล้วก็กินเนื้อก่อนเนาะ
ค่ะแล้วก็ จบ แล้วก็จบเนื้อ
ห้าพฤษภา
เนื้อ เข้าไปก่อนเนาะ
สองห้าเก้าหนึ่ง
กลับไปก่อนนะ
ราชาภิเษกสมรสหกสิบปียี่สิบแปดเมษาสองห้าห้าสาม
มามา
หกสิบปีนะ
อืม จิ้มน้ำพริกคือพูดจริงๆนะ
สองห้าห้าสาม
จะพูดตรงๆเลยได้ไหม
ราชาอะไรวะ
เป็นการทำเนื้อที่อร่อยมาก
ราชาภิเษกสมรส ครบหกสิบปี
คือไม่นึกว่าไอ้สามชั่วโมงเมื่อสักครู่นี้
บรมราชาภิเษก
มันจะได้รสชาติเข้าเนื้อขนาดนี้
ครบหกสิบปี
ไม่ใช่ครับตอนแรกสุดที่ทำน้ำที่แช่
อ๋อสองอันเลย
สามชั่วโมงไอ้สามรสชาติมันจะเข้าเนื้อได้ เวลาไปอบแห้งเอาไป dry สามน้ำปลามันก็จะไม่ติดร้าน
มีใบเดียว รุ่นนี้มีสี่ใบนะ
แล้วจะบอกว่า มันมีข่า
ไม่ใช่สองใบ
มันมีแค่ข่า
นี่สองใบเนี่ย
แล้วก็มีอะไรนะ
มันอยู่คนละที่กัน
แล้วก็หอมแดงหอมแดงแล้วก็
สี่ใบ
แค่นั้นเหรอ แค่นั้น
มีห้าใบนะ
มันเป็น
นี่ใบ
มันเป็นตัวที่ทำให้แบบ ชูรสชาติ ผมช่วยทำรายการด้วยนะ
รุ่นนี้ห้าใบแล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ